สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับช่อง Maew flower model วันนี้เรามาเจอกันในรูปแบบของดอกกุหลาบจิ๋วลายหัวใจนะคะ สวยทุกสีเลยค่ะ อุปกรณ์ของเราก็จะมีริบบิ้นนะคะ แล้วก็กรรไกรมีแหนบ แล้วก็เหรียญ1บาทนะคะ ริบบิ้นของเราวันนี้เราจะใช้ริบบิ้น2สีนะคะ ก็จะมีสีพาสเทลนะคะ วันนี้เราก็จะมีของข้างในอาจจะเป็นสีตาละคังนะคะ สีชมพู ริบบิ้นของเราเส้นสั้นตัดอยู่ที่26เซนนะคะ เส้นยาวเราจะตัดอยู่ที่36เซนหรือว่า37เซนก็ได้นะคะ เรามาเริ่มทำกันเลย เราจะตัดปลายแหลมทั้งสองด้านนะคะสำหรับเส้นสั้นเราจะตัดปลายแหลมแค่ด้านเดียวนะคะ ต่อไปเราจะมาขึ้นฐาน4นะคะ เราก็จะพับริบบิ้นลง ให้ได้10เซนนะคะ ต่อไปเราก็จะมาขึ้นฐาน4อันนี้คือเส้นที่1นะคะ เส้นที่2เส้นที่3เส้นที่4เราก็จะสอดแล้วก็จะล้วงแบบนี้นะคะ ต่อไปเราก็ใส่เหรียญค่ะ เราก็จะพับเส้นบนลงมา เส้นที่2เส้นที่3เส้นที่4จากนั้นนะคะเราก็กดให้แน่น แล้วเราก็พลิกกลับด้านมาค่ะ เราก็จะสอดเส้นสั้นเหมือนเดิมนะคะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาค่ะ เราก็จะมาทำฐานสี่มุมนะคะ เราจะเริ่มเส้นนี้ก่อนนะคะ โดยการเราก็จะดึงริบบิ้นเข้าหาตัว แล้วเราก็กดให้แน่นตรงนี้นะคะ กดให้เป็นรอย จากนั้นเราก็พลิกริบบิ้นด้านหลังแบบนี้ เราก็โค้งเข้ามาสอดนะคะ เส้นต่อไปนะคะทำเหมือนเดิมค่ะ กดเข้ามา แล้วเราก็กดให้แน่นนะคะ แล้วเราก็พลิกริบบิ้น โค้งเข้ามาสอดแบบนี้นะคะ เส้นสุดท้ายนะคะ ต่อไปเราก็จะเอาริบบิ้นสั้นเข้ามาสอดด้านหลังนะคะ ด้านหลังระหว่างฐานนะคะ เราก็จะสอดทุกเส้นนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ในลักษณะนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาจับริบบิ้น บิดตรงกลางนะคะ เราก็จะจับริบบิ้นอยู่ในลักษณะ แบบนี้นะคะ เราจะจับอันนี้เป็นคู่ที่1นะคะ อันนี้เป็นคู่ที่2นะคะ คู่ที่2แบบนี้นะคะ คู่ที่3แล้วก็คู่ที่4นะคะ ต่อไปแล้วก็ บิดริบบิ้นนะคะ เราก็ใช้นิ้วโป้งเรากดช่วยนะคะ เราจะหมุน3รอบนะคะ 1 2 3 เมื่อครบ3รอบแล้วนะคะ เราก็จะทำการสอด เส้นสีขาวนะคะ เราจะสอดเส้นสีขาวนะคะ จับริบบิ้นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็สอดตรงฐานนี้เลย เราก็จะสอดเส้นสีขาวทุกเส้นนะคะ เราก็จับริบบิ้นในลักษณะนี้นะคะ เราก็สอดเลย เส้นสุดท้ายนะคะ ริบบิ้นก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะคะ จัดให้กระชับนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาจับริบบิ้นเส้นที่เหลือเส้นสีชมพูนะคะ ก็จับรวบมา เส้นที่1แล้วก็เส้นที่2เส้นที่3เส้นที่4เมื่อครบเส้นที่4เราก็หมุนมา1แล้วก็2เราหมุน2รอบนะคะ แล้วก็จับริบบิ้นไว้3เส้นนะคะ เราจับริบบิ้นสีชมพูนะคะเส้น บิดไปด้านหลังแบบนี้นะคะแล้วเราก็สอดตรงฐานนี้เลยนะคะ แล้วก็หมุนตามนะคะ เส้นที่2บิดไปด้านหลัง สอดตรงฐานนี้เลยนะคะ เส้นที่3ทำเหมือนเดิมค่ะบิดไปด้านหลังแล้วเราก็สอด เส้นสุดท้ายนะคะ เราก็บิดไปด้านหลังแล้วเราก็สอด ต่อไปเราก็มาจัด ให้เท่ากันนะคะเมื่อเราครบทั้ง4เส้นแล้ว เราก็มาจัดกลีบให้เท่ากัน นี่ค่ะ ต่อไปเราก็จะมาตัดริบบิ้นส่วนเกินนะคะ ก็คือสีชมพูกับสีขาว นี่เราตัดเลยเส้นสั้นกับเส้น ชมพูตัดไปเลย ต่อไปเราก็จับริบบิ้นในลักษณะนี้นะคะ เราก็จับเส้นนี้นะคะ โค้งเข้ามาสอดตรงช่องนี้นะคะ ก็เหมือนจะทะลุ ช่องเดียวกันกับริบบิ้นเส้นนี้นะคะ นี่ค่ะ โค้งมากโค้งน้อยแล้วแต่ เพื่อนๆเลยนะคะ ต่อไปเส้นนี้นะคะเราก็จะสอดช่องนี้ก็จะทะลุช่องนี้เหมือนกัน จับโค้งเข้ามาแล้วเราก็สอด ก็จะมีช่องที่เขาอยู่แล้วเราก็มาสอดช่องนี้นะคะ โค้งมากโค้งน้อยก็แล้วแต่ เพื่อนๆเลยนะคะใครชอบ แบบไหนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาตัดอีกรอบเราก็จะตัดริบบิ้น สั้นออกนะคะเมื่อเราจัดได้ที่แล้วเราก็จะมาสอดเก็บริบบิ้นที่เหลือนะคะ ใครไม่สอดเก็บก็ได้นะคะตัดไปเลยก็ได้แต่ว่าแล้วแต่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะตัดอีกรอบ เสร็จแล้วค่ะริบบิ้นลายหัวใจ กุหลาบลายหัวใจแบบน่ารักน่ารักนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะทุกคนก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ